ใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวไปวิ่งงานวันนี้ปั๊บจัดมาให้อีกหนึ่งคันเกียร์ออโต้เบาะหนัง vip ปี สองพันยี่สิบ กับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด GL นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานจะวิ่งดิวโรงแรมรับส่งนักเรียน วิ่งอิสระวิ่งทัวร์หรือจะใช้ในครอบครัวจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญมาพร้อมโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน จัดง่ายออกง่ายเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บจัดรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะ สีขาวสวยมาให้อีกหนึ่งคัน สภาพสวยงามมากตัวนี้ แต่งเบาะหนัง vip มาพร้อมหน้าจอเพดานสภาพสวยๆกันเลยนะคะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ New Year Sale สองพันยี่สิบห้า นะคะจองเริ่มต้น สามพัน บาท และมีโปรขับฟรียาว เก้าสิบ วันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดคลิปนี้รอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันเลยค่ะ และวันนี้ปั๊บก็พามาชมกับรถตู้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันไทยที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ต้องจัดคันนี้ ตัวน้องสีขาวเดิมโรงงานสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่แล้ว กระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota เป็นโครเมียมจุดกึ่งกลางของตัวรถ สภาพสวยงามมากนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องระบายความร้อนสีดำสวยๆเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นตัว All New นะคะ เป็นรถตู้เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ไฟหน้าแฮโลเจนนะคะ สภาพสวยๆเลยตัวนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพนะคะกรอบไฟด้านหน้านะคะใสกิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีคราบเหลืองเลยลูกค้าจ๋า นี่ให้ดูกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ตัวน้อง รับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์เลยลูกค้าจ๋ารถสวยเดิมเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ได้สีขาวด้วยนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะคะ กันตรงล้อกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญได้ตัวล้อแม็กมาให้ด้วยค่ะลูกค้าจ๋านี่ล้อแม็กสภาพสวยได้ยางปีใหม่เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ยาง สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก เป็นตัวยางขอบยาง สิบหก นะคะถ้าเป็นโฉมเก่าก็จะได้ตัวขอบยาง สิบห้า ตัวนี้จัดมาให้นะล้อใหญ่ยางใหญ่กว่าเดิมลูกค้าจ๋านี่สภาพด้านข้างของตัวรถนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสันคมสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้มีขนาด body ที่กว้าง แล้วก็ยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถด้วย เดี๋ยวไปพามาชมในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวกระจกตัว My Jetty นะคะ สภาพสวยงามนะคะ สภาพคงเดิม ในส่วนของตัวกระจกต่างๆ ก็ยังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะจ๊ะ สภาพสวยงามมากเลยลูกค้าจ๋าเบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถตัวนี้มาพร้อมกับกระจกจากศูนย์โตโยต้านะ มีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวกระจกต่างๆ ฟิล์มใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะมีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ตัวแผงประตูสวยเดิมมากลูกค้าจ๋าเป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูปกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกต่างๆ เดิมๆจากศูนย์กันไปเลย มีช่องวางแก้วน้ำต่างๆนะคะ ตัวบานประตูด้านหน้านะคะ สวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเลยลูกค้าจ๋า นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ มุมด้านในนะคะ ของประตูหัวน็อตสวยเดิมมากลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแป๊บให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็อย่างที่แจ้งไปเม็ดอาร์คกลมสวยคมชัดนะไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวหรือแต้มสีแต่อย่างใด ระยะห่างระหว่างเม็ดอาร์คก็สวยเดิมเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยลูกค้าจ๋าสีเดิมนะคะเคาะฟังเสียงได้เลย หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงทางขึ้นนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าของตัวรถลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาดูด้านในของตัวรถกันเลยจ้า ตัวนี้ประตูบานเลื่อนนะคะ เปิดใช้งานได้ง่าย สภาพสวยๆ ด้านในตัวน้องก็จะเป็นเบาะหนัง vip ขนาดใหญ่โซฟาคู่ด้านหน้านะคะ เบาะใหญ่นั่งได้สบายนี่ลูกค้าจ๋าเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบ เป็นเบาะ วี สาม แถวสีดำสวยๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการชำรุดการฉีกขาดแต่อย่างใดเลย เบาะสวยใหม่กริบมากๆเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้มาพร้อมกับม่านบังแดดทุกที่นั่งนะลำโพงมีมาให้สี่ตำแหน่ง ตัวนี้ก็หุ้มเพดานหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวในส่วนของตัวค้อนทุบกระจกก็มีมาให้นะคะ ความปลอดภัยระบบ safety มีมาให้นะคะ ถังดับเพลิงก็มีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่ ด้านบนก็จะมีหน้าจอมาให้ด้วยนะ หน้าจอพร้อมใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ใครชอบแบบร้องเพลงนะคะ ชอบฟังเพลงตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆนะ ดีไซน์ของตัวน้อง เคาน์เตอร์ด้านหน้าก็มีมาให้พร้อมนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ สามารถวางอุปกรณ์วางกระเป๋าวางสัมภาระได้เลยลูกค้าจ๋า ตัวรถสวยเดิมมากนะคะ ความเดิมเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ทุกจุดกันไปเลยนะคะ นี่ สวยเดิมลูกค้าจ๋าตัวนี้เดี๋ยวแป๊บให้ดูรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คด้านบนกันนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยชัดเลยลูกค้าจ๋า นี่ ให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะคะ ว่ารถ body ตัวน้องนะคะ สภาพสวยเดิมมากๆเลย ตัวน็อตกันบ้างนะคะ นี่ให้เห็นนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าจ๋า บอกได้เลยว่ารถพร้อมวิ่งงานมากๆเลยคันนี้นะคะ แต่งวีจัดเต็มมาให้ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จากศูนย์โตโยต้านะคะ นี่ทุกบานเลยลูกค้าจ๋ากระจกจากศูนย์โตโยต้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินมาให้นะคะ ความปลอดภัยระบบ safety ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ ตัวล้อก็อย่างที่ปั๊บแจ้งไป ตัวนี้ได้ล้อแม็กสภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋า ได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย นี่ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังกันต่อเลยลูกค้าจ๋า ตัวน้องทั้งสูงและยาวนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกต่างๆ ตัวกรอบไฟก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ สภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวอักษรโครเมียม สัญลักษณ์ Toyota Commuter ก็ยังมีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้พร้อมนะคะ ตัวจับก็จะเป็นโครเมียม มาพร้อมโลโก้โครเมียม ด้านหลังก็จะมีตัวปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกด้านบนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกมองหลังมาให้ ตัวไล่ฝ้ามีมาให้ครบ เดี๋ยวแป๊บให้ชม ด้านในของตัวรถกันต่อเลยลูกค้าจ๋า นี่มาดูข้างในนะคะ สภาพสวยงามมากนะคะนี่ มีพื้นที่นะคะ วางของเก็บสัมภาระให้พร้อมเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยฉีกรอยขาดตัวน็อตต่างๆนะคะ สวยงาม ตัวนี้ก็จะมีถังดับเพลิงด้านหลังมาให้พร้อมระบบ safety ก็อย่างที่ปั๊บแจ้งไป มีมาให้ครบครันนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ตัวโช้คต่างๆ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลด้วย สวยงามนะคะ ตัวฝ้าด้านบนต่างๆ ก็บอกได้เลยว่าใหม่กริบมากๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยเจิมรอยชำรุดแต่อย่างใดด้วยนะคะ มาดูกรอบไฟนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวกรอบไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ด้านหลังนะคะ หัวน็อตหรือว่าในส่วนของตัวม่านบังแดดด้านหลังก็มีมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ด้านหลังหุ้มด้วยหนังสภาพสวยๆ ฝากระโปรงเดิม ตัวนี้ไม่มีรอยเปลี่ยนฝากระโปรงมา รถไม่มีรอยโดนมานะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ ให้ชมกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของตัวรถ ตัวน้องสภาพสวยเดิม สีขาวเดิมโรงงานนะคะ เพราะฟังเสียงได้เลยลูกค้าจ๋า นี่สีเดิมนะคะ สีเดิม กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานเลยนะคะ ตัวล้อก็อย่างที่แจ้งไป ล้อเดิม เป็นล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก แต่งมาให้ครบนะยางโยโกฮาม่าสภาพด้านข้างนะคะ ตัวสีเดิมก็ฟังเสียงตัวน้องเพิ่งเข้ามานะคะ กระจกสวยเดิมมากนะคะ ตัวฟิล์มต่างๆ ก่อนออกรถนะคะแป๊บเช็คในส่วนของรายละเอียดตัวฟิล์ม ฟิล์มใช้งานไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทางออกฉุกเฉิน อีกฝั่งก็มีมาให้พร้อมอย่างที่แจ้งไปรายละเอียด ระบบ safety ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ เบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกจากศูนย์โตโยต้ารอบคันเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็ด้วยนะ กระจกก็อย่างที่แจ้งไปสวยเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การแตกร้าวตัวไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดภายในตัวน้องกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวบานประตูนะคะ สวยเดิมเป็นแผงเดิมนะคะ เป็นสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานมากๆ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ กระจกสวยเดิมมีม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูสวยเดิมมากลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บให้ดูหัวน็อตด้านในนี่ เพิ่มเติมนะคะ ใครที่ดูรถผ่านช่องทางออนไลน์นะจับจองกันแป๊บได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถจับจองรถคันนี้กันแป๊บได้หมดเลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดนะคะ ทุกอณูรูขุมขนเราให้เห็นกันแบบชัดๆ ไล่เรียงมาเลยลูกค้าจ๋าระยะระห่างเม็ดอาร์ก็คงสวยเดิมนะไม่มีรอยเก็บสีแต้มสีมาแต่อย่างใดนะคะ ตัว control ด้านหน้านะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวใหม่ออกแบบมาใหม่นะคะด้วยโทนสีดำแล้วก็สีเทานะคะ หรือว่าสีเบจนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทมีมาให้พร้อมนะคะมาลายมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าเลขไมล์ตัวน้องอยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานปกติอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพสวยตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ ตัวนี้ก็จะมีเติมลมยางนะคะ หน้าหลังมีมาให้เรียบร้อยเขียนมาให้พร้อมนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ การใช้งานนะคะ ดูแลดีมากๆ ลูกค้าจ๋าแทบจะไม่ได้มีการใช้งานนะคะ เพราะว่าถ้าฝั่งคนขับเราดูง่ายๆนะ ถ้ามีการใช้งานเยอะตรงเบาะตรงนี้ก็จะมีรอยนะคะ มีรอยช้ำนะคะ ตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีเลยลูกค้าจ๋ามีเบาะเสริมมาให้ด้วย control ด้านหน้าต่างๆ สวยเดิมตัวนี้ได้หน้าจอระบบสัมผัสนะคะแอร์ต่างๆ ปรับระดับได้ปกติ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นตัวที่หายากมาก ตัวนี้มีลูกค้า request ถามหาน้องแป๊บมาเยอะมาก น้องแป๊บจ๋ามีในส่วนของ ตัวรถตู้หน้ายาวไหมนะคะ อยากไปเอาไปวิ่งงานนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่านานๆจะมีเข้ามาและคัดรถสวยมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยเดิมมากฝ้าเพดานด้านบนสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีม่านนะคะมาให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นม่านบังแดดมาให้ ตัวไฟต่างๆนะก็สภาพสวยเดิมใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่นะคะ แว่นมาให้ด้วยนะคะ ตัวจับด้านบนก็มีมาให้แข็งแรงนะคะ สภาพสวยๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะในส่วนของตัวรายละเอียด ของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่อง ตัวนี้นะคะก็มี เอส อาร์ เอส Airbag ตรงขอบให้ด้วย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาน้ำมันนะคะ หรือว่าเชื้อเพลิงนั่นเอง อ่าเดี๋ยวตามไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลย ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปได้ล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อยางโยโกฮาม่าปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยเดิมสีขาวเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสภาพสวยๆ ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคะ สภาพสวยอาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดคานหน้าเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดหัวน็อตกันบ้างนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพเดิมๆทั้งด้านบนนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเม็ดอาร์ครูกลมชัดนะคะ ไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวตัวนี้มีมอกมาให้พร้อมนะคะสามารถตรวจสอบจากแผ่นเพจได้เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะคะซีลเดิม ด้านในสวยเดิม ก่อนออกรถไปมีการตรวจเช็คนะคะ จากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด สอง ปีหรือ หมื่น กิโลนะคะ รถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตสวยเดิมมากลูกค้าจ๋านี่ด้านในนะคะ ด้านบนไม่มีรอยขันรอยแกะแต่อย่างใดเลยนะคะ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน ลูกค้าจ๋าไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ แล้วก็มีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ มีโปรถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยลูกค้าจ๋า และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องแป๊บมีการตรวจเช็คจากบริษัทชิเชอร์มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สำหรับคุณลูกค้านะคะที่จับจองออกรถกับแป๊บนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการได้เลยว่ารถสวยรถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ confirm ได้เลยลูกค้าจ๋าก่อนอื่นเนี่ยแป๊บมาย้ำในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถตู้หน้ายาวที่แป๊บพามาชมรายละเอียดรอบๆคันวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะกับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ สภาพสวยๆเลยนะ ตัวน้องนะคะจัดราคาสุดพิเศษเฉพาะคลิปนี้ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ประวัติดีก็สามารถออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากจัดโปรโมชั่นมาให้ New Year Sale สองพันยี่สิบห้า จองเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทนะขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะคะสองครั้ง สองหมื่น กิโล จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ ใครอยากจะได้รถไปวิ่งงานวิ่งทัวร์ดีกว่าโรงแรมรับส่งนักเรียนคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนัง vip สามแถว หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะคะสนใจอยากจะมาออกรถนะคะกับน้องแป๊บนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะสนใจคันนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะเบอร์มันนี้สามารถติดต่อ add ไลน์ได้เลยนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้น้องแป๊บด้วยนะคะสนใจรถคันนี้นะคะคิดถึงรถยนต์สภาพสวยๆ คิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะวันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย